เฮ้ย นี่ผมต้องคอยแบบว้า ท่านผู้ชมครับ เกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ มันไม่ใช่เกมว่าJoy and Me นะครับ หรือว่าความสุขและฉันนะครับ ซึ่งเนื้อหาเกมนี้นะครับ เหมือนแบบว่าเรานะครับจะโดนหลอกหลอนนะครับในแบบแต่ละคืน เพราะว่าการเล่นของเกมนี้นะครับ มันจะคล้ายๆเกม Five Nights at Freddy นะท่านผู้ชมครับ แล้วมันแอบบอกว่าน่ากลัวมากนะฮะเกมนี้ก็ลองเล่นเลยมาเกมนี้ผมดู teaser หรือว่าอะไรแล้วนะท่านผู้ชมครับ มันน่ากลัวมาก ผมกลัวแบบหัวใจวายแล้วเอาจริง ไม่รู้ว่าจะหัวใจวายหรือเปล่าเกม <laughs> อย่าวายเลยนะขอร้องผมนอนหลับตัวท่านผู้ชมครับต้องตื่นไหมเนี่ย เอา แล้วกดไงว้าย โอ้ยชิตะกี้อะไรวะเฮ้ยตะกี้ตัวอะไรอะ เฮ้ย แล้วนี่คือประตูเราต้องไปทางไหนอะทำไมกลายเป็นประตูอุ้ย เอ้า โผล่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครอะใครอะ ฮัลโหล มึงคือใคร ฮัลโหลครับคุณคือใครครับ เอาเกมแล้วก็เงียบไปเอ้า อ๋ออะไรวะเนี่ยกำลังโหลดอยู่เหรอ test you are go โอ้ยมันบอกรายละเอียดว่ะท่านผู้ชมครับเฮ้ยเอาว่ะเกมมาแล้วว่ะท่านผู้ชมครับ คลิกซ้ายคือ อ๋อคลิกซ้ายคือเปิดไฟนะฮะเฮ้ยเหมือนเราอยู่ในห้องไหนอะห้องเราเหรอ นี่คือห้องใครอะ แล้ว IWS นี่คืออะไรด้านล่าง อ๋อเหมือนว่าคือตำแหน่งย้ายห้องนะฮะ อ๋อโอเครู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้ว มา แล้วคุณต้องมีการปิดไฟไหมมีใช่ไหม โอเคกด S กด W ดูดิว่าเหมือนกันไหมอ๋อเหมือนกันฮะ ไม่มีอะไรไม่เหมือนกันเลย โอ้ยคนละที่กันนี่หว่าฮัลโหล มีใครอยู่แถวนี้ไหม แล้วนี่คืออะไรอ่ะด้านบนอ่ะ อันนี้คืออะไรคลิกได้ปะ เฮ้ยแล้วทำไมมันลดเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ยมันลดเรื่อยๆอ่ะเราต้องคอยหนีมันใช่ไหม กด W ดิ A โอเคเฮ้ยหรือว่ามันคือเวลาวะท่านผู้ชมครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะอาจจะเป็นเวลานะครับท่านผู้ชมครับ เวลามันลดเรื่อยๆ เราต้องอยู่ให้ถึงเวลาที่มันกำหนดนะครับแต่ว่ามันไม่ได้บอกว่าแบบนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วทำไมไม่บอกวะ why เฮ้ย เอา เฮ้ยเฮ้ย ตัวเราร้องไห้แล้วใครโดนฆ่าวะน่ะเฮ้ยแล้วใครโดนฆ่าน่ะเห็นไหมสองคนข้างล่างอะครับ แล้วตัวเราร้องไห้น่ะ เอ้า เฮ้ย โอ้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 เจอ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 โอ้ยมันมีตัวอะไรมาหลอกวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เหมือนมันจะมีตัวมาหลอกแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหเกมนี้ อะไรกันเนี่ยเนื้อเรื่องไม่บอกอะไรเลยอุ้ยโอ้เชิด ไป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  go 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 ไปทางไหนทางไหนทางนี้ทางนี้ ไปเลยเอ้าไปไม่ได้ โอ้ my god ต้องไปทางไหนอะ ทางเดิมเหรอวะ อาจจะใช่อาจจะใช่โผล่มาโผล่มา โผล่มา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  มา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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้โอเค ทางนี้ทางซ่อนตัวโอเคนอน <laughs> นอนเลย <laughs> โผล่มาดิ ใจเปล่า มาหลอกไม่ได้หรอก เรานอนแล้วนะฮะ ฝันดีป่ะท่านผู้ชมจบเกม <laughs> หยอกหยอกหยอกมันโหลดอีกแล้วว่ะท่านผู้ชมครับ แล้วมันตัวเดียวกันไหมเนี่ยสิตัวเนี้ยอยากให้ผมอ่านเลยฮะ อ่านก็แปลไม่ออกฮะ มันเยอะเกิน เอานี่ไม่ที่เดิมนี่ ใช่ห้องเอ้ยห้องเดิมปะ อาจจะใช่ฮะ ห้องเดิมเรานะฮะตะกี้ โอเค อันนี้คือด้านขวานะฮะ เราลองไปด้านซ้ายดิ อันนี้คือด้านซ้าย นี่คือด้านซ้ายของห้อง ด้านซ้ายนี้จะเป็นอะไรวะ เป็นอะไรไม่รู้กันนะฮะ แต่ไฟเปิดได้ เฮ้ย ไฟเปิดนานไม่ได้ฮะ อุ้ย อะไรอะใจเย็นนะพี่ ไอมี ไอจอย ความสุข โอ้โห กูเหมือนคนมีความสุขมาก โอ้ ใจเย็นๆ แล้วฟังฉันสักหน่อย อะไรอะ เอ้ย น่ากลัวมากอะ เฮ้ย นี่ผมต้องคอยแบบว้า โอ้โหท่านผู้ชมครับตะกี้มันหลอนมากฮะ คือแบบ อะไรวะ คือมันน่ากลัวมากอะ เฮ้ย เกมอะไรเนี่ยเฮ้ยถ้าใครแบบอยากสัมผัสความน่ากลัวนี่คือแนะนำให้ลองเล่นเลยฮะ คือแบบ โอ้ห้องเรานี่คือแบบ คือห้องเราเล็กมากอะ ทำไมตัวกูไม่หลับไม่นอนวะ มันเปิดอุ้ยมันมาแล้วเฮียอะไรเนี่ย โต๊ะ gaming โอเคเอ้ย แม่งมาด้านขวากูละ ขวาหรือซ้ายวะ โอ้ยแล้วไปไหนไม่ได้เลยนะฮะ เฮ้ย โอ้ยกดดีกดดี โอเคเราจะอยู่ด้านนี้นะท่านผู้ชมครับเอ้ยแต่ไฟเราเปิดนานไม่ได้นะฮะ เปิดแป๊บเดียวนี่คือดับแล้ว เห็นปะเห็นดับได้เห็นปะ งงมากอะว่าทำไมมันดับเร็วมาก อันนี้คือหน้าประตูใช่ไหม โอเค กดถอยหลังเถอะเฮ้ยเฮียพ่อโอ้โหเราจะผ่านไป <laughs> เฮ้ยงงอะ แล้วเราจะผ่านไปได้ไงอะ อารมณ์มันเหมือน Five Nights at Freddy's ปะก็คือแบบ เราอย่าไปแบบ เปิดตรงที่มันอยู่อะท่านผู้ชมครับ แล้วเราจะแอบตรงไหนได้อะโอ้น่ากลัว เฮ้ยมันมาหากูไม่ได้ อย่ามานะเว้ย อย่ามาเอ้ย หนีอะหนีแล้วกูหนีแล้ว อยู่หน้าประตูได้วะไม่ได้ไปเลยไปเลยไปเลย อย่ามาเนี่ยอย่านะ เฮียหลอนวะ โอ้ยเชี่ยอู้ เฮ้ยเฮียมึง มาตานี้เอาจริงแหละผมเอาจริงแหละมาขอให้มึงมาไอ้จอยเริ่มไม่ไหวแล้วมึงไม่ใช่ความสุขกูแล้วเริ่มชินแล้วผมเริ่มชินแล้วท่านผู้ชมครับถ้ามันมานี่ผมจะ มันนะฮะมาผมเริ่มแบบไม่เกรงไม่กลัวอะไรแล้วนะฮะท่านผู้ชม มาขอให้มาเถอะ หอยโอ้โหรอเล่นรอเล่นรอเล่นอย่าพูดมาเลย เฮีย ไอ้เฮียน่ากลัวกูจะไม่ไปด้านซ้าย ด้านซ้ายเจอมันตลอดเลยอะโอเคไปด้านหน้าดิ หน้าประตูเรายังไม่เคยโดนหลอกนะฮะโอ้ยกูกลัวน่ากลัวเว้ยว้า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  ว้าว้าไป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 เฮียกูเริ่มกลัว ใจเย็นนะพี่น้อง ใจเย็นนะไอหุ่นกระป๋อง อย่ามาหลอกกูเลย เชื่อแล้วผมไม่เคยผ่านเกม Five Nights at Freddy's นะท่านผู้ชมครับแล้วเกมนี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ไม่เหลือแน่นอนนะครับความรอด โอ้โหประตูเปิดได้ไหมเนี่ย เปิดประตูไปหาแม่ไอ้ที่แม่กูโดนฆ่าด้วยแม่ในเกมอ่ะ คือมันมีคนโดนฆ่าเลยครับ เราเห็นอะตรงเตียงอะ โอ้ไอ้เฮียไอ้จอยมึงหยุด stop you know เชี่ยมาโหด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายมันมาหากูด้านซ้ายแล้วมันมาหากูด้านซ้ายแล้วเย้ยด้านซ้ายซะเลยอย่าจอยให้กูผ่าน ให้กูผ่านเฮ้ยเฮียแม่ง โอ้เชี่ยเอ้ยเกลียดกูวะ โอ้โหโอเคท่านผู้ชมครับเกมนี้น่ากลัวมาก โคตรน่ากลัวเลยโอเคท่านผู้ชมไว้โอกาสหน้าผมอาจจะเล่นเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมขอไปศึกษาการเล่นให้ผ่านก่อนนะครับถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นนะครับก็สามารถเมนใต้คลิปได้นะครับ ก็ บ๊ายบายท่านผู้ชมไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ ก็บ๊ายบายครับ